สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมง่ายๆ ที่จะทำให้เราเป็นที่ น่าเชื่อถือของคนอื่นมากขึ้น เนื่องจากในการทำงานทุกวันนี้นะครับ หลายๆ คนย่อมต้องการความน่าเชื่อถือถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานผู้จัดการหรือ leader หรือผู้นำองค์กรต่างก็ต้องการ ได้รับความน่าเชื่อถือจากบุคคลที่เขาดูแล ดังนั้นพฤติกรรมแบบไหนบ้างล่ะที่จะสร้างความน่าเชื่อถือเหล่านี้ให้กับตัวเราเองได้ หลายครั้งเรามองไปไกลมากนะครับว่าอ๋อเราจะต้องเก่งนะ เราจะต้องมี productivity เราจะต้องมีความสามารถนู่นนี่นั่น ถึงจะทำให้คนอื่นเขาเชื่อถือในตัวเรา แต่จริงๆแล้วเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือคำว่า trust เนี่ยที่คนอื่นจะเชื่อถือเราได้เนี่ยนะฮะ มันไม่จำเป็นต้องไปหาพฤติกรรมอะไรที่มันเลอเลิศขนาดนั้นนะครับ แค่มี 3 พฤติกรรมง่ายๆแบบนี้ฮะ ที่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ รับรองได้เลยว่าท่านจะกลายเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในสายตาของคนอื่นมากขึ้นอย่างแน่นอน มีพฤติกรรมอะไรบ้างง่ายๆ ตัวแรกคือการตรงต่อเวลา หลายท่านจะบอกอะเรื่องของการตรงต่อเวลาเนี่ยนะทำให้เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ใช่ครับ ท่านลองดูสิฮะ ถ้าเรานัดหมายใครสัญญากับใครเวลาใดแล้วเราลองเบี้ยวหรือลองเลทบ่อยๆสิฮะ คนอื่นเขาจะมองท่านกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับ พอครั้งหน้าถ้าจะมีนัดเขาก็จะเริ่มมี การเผื่อเวลาการอะไรต่างๆนานาไว้ละเอาถ้าเจอคนนี้โอ้ยอย่าไปซีเรียสกับเขามากเขาเลทเสมออย่างเงี้ยฮะ ทุกอย่างถ้าเราเริ่มต้นจากตรงเนี้ยเรื่องของการตรงต่อเวลามันจะเริ่มต้นตามมาด้วยเรื่องอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับถ้าเราตรงต่อเวลาทุกครั้งเวลาที่จะทำอะไรบางอย่าง กับคนอื่นสัญญาอะไรกับคนอื่นรับปากคนอื่นเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราน่าจะทำได้เพราะอะไรเพราะแค่ที่เราตรงต่อเวลากับเขานี่แหละมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้คนอื่นเขาเห็นละนะดังนั้นไม่ว่าเราจะนัดหมายกับใครนะครับจะเป็นการประชุมเช้าสายบ่ายเย็นอบรมสัมมนาสิ่งเหล่านี้มันเป็นการสร้างนิสัยความน่าเชื่อถือในตัวเราด้วยหลายครั้งผมเป็นวิทยากรนะครับจะต้องมีทุกครั้งนะฮะที่จะต้องมีพนักงานหรือผู้เข้าอบรมที่มาเลยเวลาคือไม่เคยเห็นที่แบบตรงเวลาเป๊ะมีบ้างนะครับในหลายองค์กรที่เขาค่อนข้างเคร่งครัดในเรื่องของเวลาเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาก่อนเวลาซึ่งมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคไปหมดนะครับแล้วเขาก็ทุกตอนเบรกนะฮะทุกครั้งกินข้าวเบรกเช้าเบรกบ่ายพอถึงเวลาเข้าก็เข้ากันแบบตรงมากๆซึ่งสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะไปหมดนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าองค์กรนี้วัฒนธรรมองค์กรเขาแข็งแรงจริงนะทำอะไรแล้วก็ตรงไปตรงมาเรื่องของเวลาซึ่งมันทำให้เรารู้สึกไปถึงอย่างอื่นได้ว่าถ้าเราใช้บริการที่นี่ก็น่าจะได้รับความน่าเชื่อถือเหมือนกันนะครับดังนั้นพฤติกรรมเรื่องตรงต่อเวลาอย่าลืมนะครับเป็นตัวแรกสุดที่ท่านทำได้ท่านจะเริ่มเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือในสายตาของคนอื่นละ อันที่2คือรักษาสัญญา พฤติกรรมที่2นี่เริ่มลึกขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกก็คือรักษาสัญญาในเรื่องของเวลา แต่ตัวที่2คือรับปากอะไรก็ต้องทำแบบนั้น ไม่ใช่สัญญาแบบ พูดออกไปเฉยๆรับปากไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยมาเบี้ยวทีหลังก็ได้ แบบนั้นเนี่ยจะทำให้ท่านกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถืออีกเลย นะครับ แค่เพียงครั้งเดียวที่ท่านเบี้ยวเนี่ย หลังจากนั้นคนนั้นก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าท่านเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ ดังนั้นเวลาท่านรับปากอะไรกับใคร ให้สัญญาอะไรกับใคร อย่าลืมนะครับ รักษาสัญญา อันนี้แหละจะทำให้ท่านเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือมากขึ้น พฤติกรรมตัวที่3 ง่ายๆฮะ ไม่นินทาผู้อื่นลับหลัง อันนี้ผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เรากลายเป็น leader ด้วยซ้ำไป เคยเห็นไหมครับว่าบางครั้งที่ เราเป็นหัวหน้าก็ได้ แล้วก็มีลูกน้องมาพูดคุย อาจจะเอาพฤติกรรมคนอื่นมาให้ร้ายบางอย่าง แล้วเราก็ร่วมนินทาไปกับเขาอ่ะ ท่านคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้มันใช่ไหม ถูกไหมครับ แม้กระทั่งคนนั้นมานินทาให้เราฟัง เราอาจจะรู้สึก เรายังรู้สึกเลยถูกไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเขาเอาเรื่องคนอื่นมาพูดแล้วเรื่องของเราล่ะ เขาจะไปพูดกับคนอื่นไหม ดังนั้นถ้าท่านจะเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือ คือต้องไม่นินทาคนอื่น เราต้องไม่เป็นตัวเริ่มนินทาคนอื่นลับหลัง นะแม้ว่าเราจะอยากจะพูดถึงคนนั้นมากมายแค่ไหน แต่ต้องตระหนักใน เรียกว่ามีสตินะครับ ว่าคนทุกคนย่อมมีจุดดีแล้วก็จุดด้อยในตัวเอง แม้กระทั่งตัวเราเองก็ต้องมีจุดเสียเหมือนกันนั่นแหละ ดังนั้นทำไมเราไม่มองแต่จุดดีของคนอื่นล่ะ ถ้าเรามัวแต่เอาแต่จุดด้อยคนอื่นมานินทาให้คนอื่นฟังมาพูดกันอย่างสนุกปาก พอคนที่ถูกนินทาเขารู้ตัวเข้าเนี่ยนะครับ ผมว่าท่านจะกลายเป็นบุคลากรเป็นบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือในสายตาเขาอีกเลย แล้วยิ่งถ้าเราเป็นผู้นำด้วยนะครับ มีพฤติกรรมแบบนี้จะยิ่งสร้างความร้าวฉานในทีมงาน การที่ทีมไม่เป็นทีมนะฮะ ทีมเวิร์กมันไม่ work เนี่ย ก็เพราะว่าด้วยตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่ในทีมมีแต่นินทาคนนู้นคนนี้ลับหลังต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง ถ้าผู้นำทำตัวแบบนี้ด้วยความน่าเชื่อถือก็จะหายหมดเหมือนกัน ดังนั้น 3 พฤติกรรมนี้อยากจะย้ำว่าถ้าเราต้องการจะกลายเป็นบุคคลที่ได้รับความน่าเชื่อถือจากคนอื่น เวลานัดใครเอาไว้เวลาใดก็ต้องตรงต่อเวลาไปก่อนยิ่งดีนะครับ เพื่อจะได้มีการเตรียมตัวล่วงหน้าด้วยเรื่องเวลานี่ปัจจุบันนี้ถ้าคนทำธุรกิจจะรู้เลยนะครับว่ามีประเด็นสำคัญมากในเรื่องของการทำธุรกิจการรักษาสัญญาต่างๆตามมา พฤติกรรมที่2 รับปากอะไรไว้อย่าลืมรักษาสัญญาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าเบี้ยวบ่อยๆนะฮะ ถ้าเบี้ยวจริงมีเหตุผลผมว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คงจะรับได้ แต่เขาก็คงดูพฤติกรรมว่าเราพยายามเต็มที่แล้วหรือยังใช่ไหมฮะ พฤติกรรมที่3คือไม่นินทาผู้อื่นลับหลังนะครับ โดยสรุปแล้ว 3 พฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่ฟังดูแล้วไม่ยากนะครับ แต่ท่านลองดูสิฮะ การจะเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของตัวเราอาจจะยากในช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าท่านสามารถทำได้ ผลลัพธ์คือความน่าเชื่อถือของตัวเราจะเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ